สวัสดีค่ะ Omiyage JAPAN ですคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปใช้ชีวิตญี่ปุ่นแบบประหยัด กับทากะได้เก็บภาพบรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ คอนเฟกมีดีกว่าไหม
อืมได้นะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตในญี่ปุ่นมีอยู่ด้วยกันหลากหลายมากๆเลยนะคะ การที่เราได้ลองเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เราจะรู้ว่าที่ไหนราคาถูก ที่ไหนราคาแพง ที่ไหนคุ้มกับการที่เราจะเดินทางไปซื้อ ฉะนั้นคนที่มาอาศัยที่ญี่ปุ่นนะคะ เอแนะนำว่าให้ลองเข้าไปหลายๆที่ดูนะ แล้วจะได้รู้ว่าอันไหนเหมาะกับเราที่สุดค่ะ จานเมื่อกี้เสร็จจากซื้อของร้านขายยานะคะ เป็นของที่ของใช้ในบ้านนะ ยังไม่ค่อยใช่อาหารเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านอะไรอีกทะคะ
อ่าร้านชื่อเซยูครับ
อ่า
เซยู
เซยูคือร้านแบบไหน
อ่าตั้งแต่ตากเด็กๆมีแล้วนะ
อืม
ว่าร้านแบบแปลกแปลก
ร้านประหยัดประหยัด
อืมแบบใกล้ๆคอสโตโกแต่ไม่ใช่นะ
อืม อ๋อ
อืม แบบไม่แพงเท่าไหร่ของ
ค่ะ
อืม
อืม ก็ขับรถจากที่บ้านไปประมาณกี่นาที สิบนาที
สิบนะ
อืม
เอจังวันนี้ได้ยินว่าเอจังเตรียมปิ่นโตให้ตากาใช่ไหม
อืม
แต่ว่าจะทำอะไรตากาไม่แน่ใจนะอาหารแต่อาหารญี่ปุ่นไหนก็ได้ครับお願いします
แล้ววันนี้เธอทำงานกี่โมง
สามโมงแล้ว
บ่ายสามโมงถึงกี่โมงคะ
อืมแล้ว เออ
เที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนวันนี้
โอ
อื้ม
ก็เลยต้องเอาอาหารเย็นไปกินเอง
ใช่ใช่ต้องเย็นกินนะ
อ่ะ
อืม
โอเค
เอ๊ะ楽しみね
โอ้ย
うん
กะเพราทาโกะดีกว่า สองแพ็คนี้นะ
เออโตอันนี้หน้าอกหน้าอก
อ่าได้
เออต้มเป็นโมโมเอจะโมโม
โมโม
เออโมโม
โอ้
ใช่โมโมคืออันนี้ที่นี่
โอ้อันนี้ก็พอ
เท่าไหร่
สี่ร้อย
อ่าดีเร็วดีเร็ว
นะ
เออเยอะแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวこれ
พอแล้ว
カステラ
โอ้โหย
เอจัง ที่จอดรถเต็ม ซื้อของแล้วครับ ทำให้อาหารอร่อยๆให้หน่อยนะ
ได้เลยค่ะ เซยูใช้เงินไป
อืม はい
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามประมาณหนึ่งพันห้าร้อยอะตีไปเลขกลมๆนะ
โอเคはい
พันห้าร้อยก็
อืม
เท่าไหร่คะ
เออสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
<laughs>
แต่สี่ร้อยบาท
โอเค อืม
คือมันสองคนไงคือเอกับทากาถ้าหารกันก็คือคนละสองร้อยบาท
อืม ถูกถูกใช่
ใช่ไหม ถ้าคิดเป็นเงินค่าใช้จ่ายที่ญี่ปุ่นคือมันถูกแล้วนะคะทุกคนคือแบบคนละสองร้อยบาทต่อหนึ่งมื้อนี่คือแบบ
อืม อืม
ถูกแล้วอะนะ
ใช่แต่แล้วแต่ซื้ออะไรนะ
เออเดี๋ยวให้ดูที่บ้านอีกทีนะคะแล้วก็เมื่อกี้ร้านขายยาที่เอเข้าไปก็น้องงองเงงกับทากาสองคนนี้ก็
อืม ครับ ครับ อืม
โดนไปอีกสองพัน หนึ่งร้อยหกนะก็ประมาณหกร้อยบาท
โอ้ย อืม
งั้นเราใช้เงินไปประมาณหนึ่งพันบาทแล้วนะแค่ออกมา ตอนนี้นะจ๊ะ
สำหรับวันนี้เหรอโอเค
ไม่ไม่ไม่บางอันก็คือกินได้หลายวันหลายครั้งนะคะ
อืม อ่าใช่เหรอ
คอนเฟกก็กินได้ปกติเราหนึ่งอาทิตย์เนาะคอนเฟก
はいはいอืม
เอาไว้กินแบบตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
はいはい
มันจะมีกระจ้องกระแจงพวกถุงขยะไงทะคะ
อืม
เออที่มันจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกที่มันนอกเหนือจากค่าอาหารนะคะทุกคนมันก็จะมีค่าถุงขยะ
อืม
ค่ายาหยอดตานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันก็จะมี
ทงงานทงงาน
นั่นแหละจ้ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเหนื่อย ก็ที่จอดรถมันก็จะมีกำหนดเวลานะ เอกทะกะเข้าไปแค่แป๊บเดียวก็
あごめんね
คิดว่าไม่เสียตังค์
フリーフリー
ฟรี
うん
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านตอนนี้ ไปหานัตโตจังเดี๋ยวต้องรีบทำเวลา
สองจังมัน高多くな
เออเดี๋ยวทากะต้องรีบไปทำงานนะคะ
ピントピントピントカ
จ้า
ピントピントはい、ただいま
ให้
帰りました
กับ
ครับ
<laughs>
よっしゃ、マキซื้ออะไรบ้างนะ
ครับ
ตุนนี้สำหรับร่างกายยา
อืม
นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตเซอยู่นะ
ครับ
ร่างกายยาซื้อขนม
ขนมอะไรคอนเฟก
อาหารเช้านะ
อ่าอาหารเช้า
ครับกราโนล่านะคาซึโอ
คาซึโอะ เนี่ยแหละถุงขยะ
เออ ไพซื้อสำหรับอันนี้ใช่ไหม
ใช่ยังต้องการถุงขยะก็เลยไปนะคะ
อืม
แค่ถุงขยะก็อันนี้สามร้อยเยนหนึ่งร้อยบาทนะ
ใช่ ที่เมืองเกียวโตสีเหลืองก็คือขยะธรรมดา
อ่า
แล้วก็ มีอีกชั้น
ค่ะ
นี่
อันนี้พลาสติกกับขวด
ใช่ครับถูกใช่แล้วก็เคชับ
อืม ค่ะซอสมะเขือเทศหมด
เคชับ อืม หมดแล้ว
อ่า
แล้วก็น้ำชาตะกะ
ครับ
เอาไปบริษัท
อืม
แล้วก็น้ำชาที่บ้าน
อืม ทำไมไม่ชงน้ำชาเองประหยัด
อืม
ทำไมไม่ชงน้ำชาเอง
ใช่จริงๆทำได้นะแต่ว่า
อืม
สินค้าแบบอร่อยกว่าใช่ไหม
<laughs>
อันนี้น้ำชา
ทากา
จริงจริงจริงอ๋อมีมีก็ได้อ่ะ
<laughs> อ่า
แล้วก็ これ、ボンカオふりかけ。
อ๋อเนี่ยเขาเลือกของเขา
แล้วก็ไอโดร
อ่ายาหยอดตาเมคุซุริ
ใช่ใช่ 目薬คือซื้อจากร้านขายยา
หกร้อยบาท นี่ได้แค่นี้หกร้อยบาท
อืม ยาอะไร ยานี้อย่างเดียว ก็ต่อไปซูเปอร์มาร์เก็ตเซยู
จ้ะ
ขนมตะกะ
<laughs> นี่มันอยู่ในนอกประหยัดมากเลยนะขนมคุณนะคะ
ครับ เห็ด
<laughs> เห็ดยี่สิบบาท
ครับ
อืม อะไรอีก
น้ำชา
อะไรซื้อทำไมหลายขวดจังเลยคุณอะ
กินเยอะ
<laughs> น่าตีไหม
แล้วก็ยางคง
อันเนี้ยแพงอ่ะ เท่าไหร่ร้อยสามสิบเยนอ่ะ
ใช่
ห้าสิบบาทข้าวโพดเนี่ยห้าสิบบาท
อืม
ปลูกเอง
แล้วก็นี่นะ
อ่า
เออไก่
ไก่ เดี๋ยวเอจะว่าเอจะย่างไก่ค่ะ ไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่าง
นี่ไงมีซอสอันนี้ค่ะบอกก็เลย
อันแนะนำให้หน่อยอืม
อืม ซอสเนี้ยอร่อยมาก
これですね
ใช่ค่ะทากาชอบมากๆเลยยี่ห้อนี้ไก่ย่าง
ครับ
เดี๋ยวจะทำ
ไก่ย่างนะ
อืม ไก่ย่างหนึ่งเมนู
แล้วก็นี่ออคโตปัสครับตาโก
ทาโกะภาษาญี่ปุ่น ซื้อแบบลดราคามาด้วยแล้วนะ <laughs> อืม
อันนี้จะทำอะไรจ้ะ
กะเพรา
กะเพรา
กะเพราทาโกะไม่เคยเนอะ
โอ้
คือปกติก็กะเพราไอ้จังทำมาแหละ
กะเพราทาโก
แต่ว่าใบกะเพราเหลือจากวันนั้นเพื่อนอาหารไทยค่ะ
อืม
ล้างก็ใช้ได้นะทากะสุดท้ายแล้วต้องกินก็เลยนะคะ
โอเค
จะกินกะเพราผัดกะทาโกะให้ทากะลองดู
โอ้
นี่จ้า
これよこれよ
จัง
เอาเล็กกว่าคิด
นางอยากเอาปิ่นโตไปที่บริษัท โอ้โห
ปิ่นโตครับ
อยากเอาไปใช่ไหม
ใช่สามีญี่ปุ่นเอาไปปิ่นโต
อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเป็น
เสร็จแล้ว
ข้าวสวยชั้นหนึ่งไก่ย่าง แล้วก็กะเพราทาโกะนะ
よしよしお願いします
งั้นทากะหุงข้าวให้จังก่อน เดี๋ยวไอ้จังขอเวลาไปตัดคลิปสักครู่
ได้ครับได้ครับ よいしょขอบคุณครับ
ข้าวสิบกิโลอาหุง
เอจัง
ลูกค้ามาแล้ว
納豆が来ました。美味しそうですねって。น่าอร่อยมาก
ซอสมีแค่นี้แต่ว่าซอสมันหอมมากเนอะทากาโนะ
ครับこれ納豆มา
เหรอ
うん
คุณโต
納豆ちゃんうん
เดี๋ยวทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็ย่าง
แต่ในนี้มีรสทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ ชอบไหมอันนี้
納豆เออน่าอร่อยน่าอร่อย
โตกินไม่ได้อะซอส
กินไม่ได้กินไม่ได้うわうまそうกินกับซอสชิลลี่ซอสไหม
ไม่ มันต้องเป็นซอสน้ำจิ้มไก่ย่างอ่ะ ไม่มีอ่ะ
อ๋อ อ่ะไม่มีด้วย
แต่อันนี้ก็อร่อยแล้วนะ
<laughs> ดีครับโอ้เอ้จันตัดคลิปให้เหรอ
ใช่ แบบนี้
ขอบคุณนะอ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs>
<laughs> ありがとうนะ
โอ้ย จะเสร็จทันเวลาไหมเนี่ย
งั้นถ้ากาเล่นกับนาโต้ก่อนนะ
อืม
はいありがとうนะ
ซอสชุ่มๆเลย
うまそうや
เต็ม
<laughs>
<laughs> จีย่างเต็ม
うんうんうん
คุณเอาไว้กินต่อ โอ้นะต่อได้กินไก่ย่างไม่ได้เลย ถ้าไก่อยากกินบ้าง
ตบมือเลย
<laughs> ภรรยาไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ว้าวหอมมาก
うわー、えちゃんうまそう。
ชิ้นนี้ให้ทากะชิ้นนี้เอจัง
うん。
ผัดกะเพราก็ต้องแยกกัน เพราะว่า
ครับ
เอจังเอาเผ็ดเผ็ดทากะเอาไม่เผ็ด
ครับ
กะเพราเหลือนิดเดียวอ่ะ ทากะก็ทากะก็บอกว่า
<laughs>
<laughs> เบื่อมากเลยคนญี่ปุ่น
なんやこれ。
กระเทียมเดี๋ยวดูพริก เอาอีกไหมพริกเออ
แค่นี้แค่นี้ 何やっとんねん。
เดี๋ยวใส่อันนี้อีกนิดนึง
ครับ
มันจะแบบเผ็ดอีกนิดนึง
โอ้
หอมกว่า
โห
โอ้ยกินไม่เผ็ดมันไม่ใช่อ่ะทากา
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันไม่ใช่ เปิดอากาศด้วยนะคะคุณฮัชชิวนะคะ
โอเคครับ うわっ <laughs> そして
เราขอผัดเผ็ดก่อนดีกว่า
ก็ครูหนึ่งใช่ไหม
ใช
ไม่ได้ได้
่ อ่ะ
うわ辛いやんえちゃん
มันจะเต็มปิ่นโตหรือเปล่า
ไม่เต็มไม่เต็ม
ทาโกะมันต้มมาอยู่แล้วเนาะทากะ
อืม
ก็เลยทาโกะหน่อย
อ่ะタコนะใช่ใช่
อืม โพดนี่ก็ต้มแล้วนิดนึง
ขอบคุณครับ
ครับ ขอผัด ขอผัด
あ、すごい。じゃあペッティ合わせ
เนาะ
うん。待って。
อ่ะลองดูใส่ทาโกะนะ
うん。うん。あ、黒のね。
อืมหอยจังแบ่งแล้วค่ะ
あ、そうそうそう。
ให้ทากะ
りゅうちゃん。
เออ ก็ถ้าไม่ใส่ไม่หมด
うん。
ไอจังขอกินข้าวตอนนี้ก่อนนิดหน่อย <laughs> ว่าปัญหาของเราคืออะไรรู้ป่ะ
あ、そうですか。うん。
กะเพราเนี่ย
あ、ガパオน้อย <laughs> ちょっと、ちょっと、タカน้อยก็ได้น้อยก็ได้เอちゃん、言う分ไปเอちゃん。
เหรอ
うん。
ไดโยบูนี่ไงคนละครึ่ง
うん。うん。うん。
มันไม่มีกะเพรา
เอちゃんเก็บเก็บกระเป๋า
ไดโยบูโย
น่าใจดีเกินไปจังกว่านี้
<laughs> ไม่เป็นไรโห มัน มันไม่ใช่กะเพราแล้วแม่ทากะ
ลดกระเป๋า
ทากะชิม
โอเคโอเคอืม
อืม เดี๋ยวเป่าให้
ありがと
ร้อน ให้ทากะชิมนะ
う。うん
ทำไมไอนี่คือเผ็ดเหรอ
うん。เอちゃん
อืม
めっちゃ美味しいわ。
รสมันเข้า คือน้ำปลาหมึกมันออกมาไงทากะ
ใช่อร่อยมาก
คือน้ำของทาโกะมันออกมา เฮ้ยดีอ่ะ เสียดายกะเพราเราน้อยทากะ
น่าจะดีกว่าปลาหมึกธรรมดา
โอ้ดีกว่าปลาหมึกธรรมดามากมากเลย
อืม
ใช่ ทากะจะกินข้าวกี่โมงอ่ะ
โอ้ すごいกินข้าวประมาณทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
อืมได้เปล่า
หรอ
แล้วเสียเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
อืมทุ่มครึ่ง
หรอ
ไม่ได้กินตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังสองโมงจ้ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ราดข้าวไปมันก็คิดว่าโอเค นี่ไงพอดีไม่เยอะทากะ
โอเคโอเค อืมอ๋อ
ขอ
อ๋ออะไรเปล่า
อืม
อะไรนะ
ครับ โอ้
เออむっちゃうまそうやん
ไก่ย่างคุณทากะเอากระเทียม
うん
เนี่ย อ๋อ
あーあーすごいですね。
โอ้ย
うんสีสีสีแบบสีสีแบบ
ลูกค้ามา ลูกค้ามา
ลูกค้าかや
โอ้ยดีอะทากะ
うんうわมีหนังด้วย
มีหนังด้วย
ไม่ค่อยกเรียมด้วย
เฮ้ยโอเค
อ่ะดีได้ดีดีดีกินได้กินได้
อะ ลูกค้ามาจ้ะ
ลูกค้ากะลูกค้ากะลูกค้ากะ อันนี้รีบไปทำกันนะ
<laughs> ยังยืนชิมกันอยู่เลยขอชิมมั่ง
อืม
อืม
ไอ้จ้าอร่อยมากมาก
อันนี้จริงใช่ไหมนุ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม ขอบคุณครับ
เนาะ
อืม
อืมเอาหมดเลยปะเนี่ย
มาเลยมาเลย
ฮักอะ คนละชิ้น
ไอ้จานถ้ากลับไปทำงานแล้วนะ
โอเค
ありがとうนะ
ครับ
ปิ่นโตกับคงอยู่
เออ
ありがとうโอ้นัตโตก็ไปสอนเหรอありがとうนะเออเออ
หรือพ่อไปทำงา
รู้มากเนาะ
น <laughs> โอ
ไม่เข้าไปทากาทำงานหรือเปล่า
้ หน่อยเลยหน่อยเลยบายบายพ่อเลย
แต่ทุกคนถ้ากลับไปทำงานครับ
ครับ
แล้วก็ที่บริษัทกินปิ่นโต แต่ว่าโคโตนะทำไทยคลิปไม่ได้ครับก็เลยถ้ากกินชิวๆนะ
อืม อืม อืม
โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือว่าชอบปิ่นโตมากอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage JAPAN ด้วยครับ
อืม ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะระวังหกนะจ๊ะคุณ
ครับ
กินให้อะไรอะไรนะ
ครับสวัสดีครับนาโตสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายอะบ๊ายบาย